รู้หรือไม่กุญแจอัจฉริยะของ Aion Y Plus สามารถสั่งการทำงานอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ความอัจฉริยะอันแรก น้องสามารถสตาร์ทรถผ่านกุญแจได้ หรือสามารถสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันของคุณลูกค้าได้ค่ะ 2. น้องสามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยกุญแจรีโมทค่ะ 3. น้องยังสามารถระบายอากาศโดยการเปิดกระจก 5 บานผ่านซันรูฟด้วยนะคะ และยังสามารถสั่งการปิดผ่านกุญแจอัจฉริยะได้อีกค่ะ และยังมาพร้อมความสะดวกสบาย น้องสามารถปลดล็อกรถผ่านกุญแจ เพียงแค่เราเดินผ่านไปใกล้ตัวรถค่ะ และเรายังสามารถล็อกรถง่ายๆ เพียงแค่เราเดินออกจากตัวรถค่ะ ถ้าคุณลูกค้ากำลังมองหารถไฟฟ้าใช้งาน ขอฝาก Aion Milestone